There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
เนี่ยสาวมวยค่ะ ก็รับตรุษจีนค่ะ นะคะคะอะไรนะคะสวยขึ้นทุกวันเลย พูดอย่างนี้ก็อยู่หน้าคลินิกซะด้วย
แจกอั่งเปา ไม่พูดอย่างนี้แจกอั่งเปา
แจกเปาแจกหนูสิหนูเด็กสุด
ใช่ เอา
แจกหนูแจกหนูอันนี้อั่งเปา ยินดีนะคะนี่ค่ะ พูดว่าอะไรบ้างนะหนูไม่รู้เลย ว่านี่ เสียเสีย ได้ขอบคุณหมด น่ารักไหม ผมสวยไหมคะ
อ่า
โชว์ผม 360 องศา นี่ ครบ ถ่ายรูปกันไหม ยังไง
ผัวกับใครคะ
แม่คะแม่ อะไรนะคะ24 ชั่วโมง แค่ชั่วโมงนี้เดี๋ยวกลับบ้านจะเป็นอีกคนนึง กลับบ้านจะเป็นอีกคนนึง วันนี้คนเยอะอยู่นะคะวันอาทิตย์ ให้กำลังใจเยอะเลย ให้กำลังใจเยอะเลยขอบคุณมาก วันนี้ก็ไม่ได้ร้องเพลงวันนี้ก็มาดูหนูเดินเล่น หน้าคลินิก อ่ะ อะไรนะคะ
ไม่ อันนี้หนูนิดหรือเปล่าไม่ใช่
อะไรนะคะ อะไรนะ เปลี่ยนเสื้ออะไรล่ะวันนี้เป็นเสื้อหนู แม่บอกแม่ใส่อยู่ตลอด ใส่อยู่ตลอด รักแม่ ถ่ายรูปกันไหม หนูก็อยู่ในแถวนี้หนูคงไม่ได้เดินไปไหน วาเลนไทน์ไปไหนกันคะ
หาหนูค่ะ
นั่นแหละทำแบบนี้
ไปลพบุรีค่ะ
ไปลพบุรี อันนั้นมันหลังวาเลนไทน์นะ ลพบุรีมัน18ไม่ใช่หรอ เสียใจ ตรุษจีนถามดีกว่าตรุษจีนได้อั่งเปากันหรือเปล่า ใช่ยังไม่ได้ให้ใครให้หนู
อ๋อเดี๋ยว นึกว่าหนูจะให้
ไม่ขออั่งเปาเลย
อ๋อ
อะไรนะคะ ให้อะไรอะคะอั่งเปาหรอ หนูมีแต่ใจให้ไปไม่คิดอะไร
นี่
มีแต่ใจให้ไป อ๋อมีแต่ใจ ไกลเลยไกลไหมคะ ไกลไหมไม่ไกลไม่ไกลใกล้เหมือนกันตรงนี้
ใช่ก็
ใกล้
แค่ปากซอย
แค่ปากซอยถึงเธอจะอยู่ไกลแต่ก็แค่ปากซอยเท่านั้น อะไรนะคะ ปากซอยออกไปคือถึงเลย
หาดใหญ่ก็ปากซอยเอง
หาดใหญ่ก็ปากซอย ทุกอย่างปากซอยหมด น่ารักที่สุด
Looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.